สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง ตัวใหม่นักรบชีวภาพของตัวอีกตัวโปรหนึ่งของ Avatar Sta นะฮะ
ตายเหี้ย
มันเป็น ตัวที่ใช้ skill ป่วนได้ดีนะฮะ
เหรอ
แนวทางในการเล่นมันไม่ได้เป็นอาชีพที่บู๊ล้างผลาญ
แดกเหี้ยอะไรเป็นอาหาร
ที่จะยืนแรกๆซึ่งหน้า อยู่ในระยะกลางๆนะฮะ
เหี้ยเนี่ยแดกผักบุ้งบ่อยแน่
ต้องอาศัยอยู่นอกกรอบแล้วค่อยป่วนศัตรูไปเรื่อยๆ และจะมีบทบาทอย่างมากในโหมด ยึดป้อมยึดธงนะฮะ
ว่ามันแดกผักบุ้งบ่อยแม่งไฟตาย
มาพูดถึงอาวุธกันบ้างดีกว่า อาวุธเนี่ยปืนยิงระเบิดเมื่อยิงออกไปสักพัก มันจะระเบิดมันเองอัตโนมัติ แต่จะอยากให้ระเบิดทันที
วันนี้คูณมาวันนี้
เราสามารถกดคลิกขวาได้ มี skill รองรับนะฮะ มี skill รองรับด้วย อาวุธที่2คือเหมือนถังพิษนะ กดคลิกซ้ายเพื่อยิงเพื่อพ่นพิษออกไประยะประชิด และหากอัพ skill มันมี skill รองรับด้วย แล้วเราก็ศัตรูที่มีโอกาสติดเชื้อโรคเนี่ยยังแพร่ระบาดได้ด้วยนะฮะ แล้วก็
ยังไม่คูณ
อันที่3เนี่ยก็เป็นหน้าไม้ หน้าไม้เนี่ยจะซุ่มยิงแรงนะฮะ แล้วก็มี skill รองรับเป็นสามารถดูดเลือดได้ด้วย skill อีก skill หนึ่งก็เป็น skill แบบสละ HP ตัวเอง แล้วก็ให้เพื่อนให้เลือดเอาเลือดได้เพื่อนนะฮะ แล้วก็ skill ที่2ก็เป็น skill ติดตัวของหน้าไม้ ยิงแล้วก็จะได้เลือดมา มันจะมีโอกาสติดสถานะหุ่นเชิดด้วย skill ที่3นี้เป็น skill คู่กับถังพิษเมื่อกดคลิกขวานะฮะ แล้วก็ skill ที่4เป็น skill ติดตัวคู่กับปืนระเบิด เมื่อยิงระเบิดออกไป จะทำให้ติด damage แล้วก็ติดพิษต่อ skill สุดท้ายฉีดสารพิษเข้าร่างกาย ก็ไม่สามารถใช้อาวุธอะไรได้ ต้องเข้า ประชิดศัตรูเพื่อทำการตบนะฮะทำให้ติดสถานะต่างๆ trick มันก็มีสามารถยิงอัดพื้นก็ มีเท่านี้แหละฮะ โอเค